ขอบคุณลูกสาวนะเจ้าน้องมะลิและคุณแม่มามีเนอนะเจ้าน้อยอยู่ละปูนฝากทุเรียนมาเพื่อแม่ทิพวรรณนะเจ้า ตอนนี้จะขอลุงขี้เมาโบ๊ะทุเรียนเฮือนะเจ้า ลุงเอาทุเรียนมา
นี่ครับ
เอามากี่ลูก
ทุเรียน มีสองแก่น
มีสองแกน
นี่
สองแกนนะยัง
สองแก่นทุเรียน
<laughs>
นี่
ลุงโบ๊ะเป็นกะเนี่ย
เพราะว่านะเขาถ้าไปเซียนไหนได้
อืม
นี่โอ
มันล่างอย่าโบ๊ะอย่ามาหนูเนี่ยก้าลุง
้
แล้วพอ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 แต่ละแกนนะเอาเก็บถุงก่อน
ก็ให้จะ นี่ครับ
อุ้มได้กับลุง
นี่
แล้วเราระวังอะลุงระวังมันจะเตะอย่างก็จะตกใส่ตีนอ๋อเหรอ อ๋ออันนี้ตำรามาใหม่เนอะ ตัด อันนี้ตัดอะไรอย่างมันลุง
ตัดไป
อ๋อตัดไปมันแล้วมันจะแยกง่ายไอ้เนาะเจ้าเนาะ ลุง
คิดว่าอันนะ
อืมลุงยังบ่แยกเป็นอันเป็นอันซีกซีกไปเลยเอเออน่ะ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 อย่ามันจะง่ายอะละ
โอ้ไปเจออีกฮะ
หืม
มันเบี้ยวมาทางพี่
อืม นี่เจ้าสลากว่าจะได้กินเจ้า แต่ก็คุ้มนะลุง
ออกยังมาหนุนไม่ได้จ้ะ
โอ้ใช่แล้วลุง
นะที่บอก หนามมันนั่งเยอะไป
ลุงเริ่มจะหินแล้วนะประเดี๋ยวนี้นะ จะได้กินก่อนเนี่ยลุง
มัน มันหมอกหมอกหมากั้นเตาแล้วประเดี๋ยวจะ
ไผ่เก่งพวกเจ้าแกแกะทุเรียนได้เจ้าขอความกรุณามาหาลุงขี้เมาที่บ้านด่วนนะเจ้าเพราะว่าลุงแกะทุเรียน
บอก เฮ้ยกันยักษ์เย็นไป
อดอดเอาลุงอดเอาลุง
อืม
ใจเย็นๆลุง กันนี้ลุงต้องพอเปิ้นที่จะเปิ้นโบะเจ้าไปนั่งพอเปิ้นสักวันนะลุง ลุงเปิ้นจะไปเฮือเปิ้นจะเฮือลุงจ้างลุงไปรีวิว
โอ้โห ไหวแล้วเว้ย แต่ไม่ได้เป็นโปรก้าใครเรื่องก็พูดนะ
เปิ้นจะเฮือลุงรีวิวไปขายอัน
พอคนอื่นเขายังมาแกะง่ายแกะได้
ทุเรียนก็แน่ก็ตะกี้พอเปิ้นแกะกินที่ในอันอย่างกะ <laughs> ในเพจอะเปิ้นยังมาแกะง่ายอะเปิ้นจะเป็นเจ้าของสว้นทุเรียนเปิ้นมีวิธีของเปิ้นเนาะ
ก็นะ โอ ย
<laughs> ลุงแกนี้จะเป็นชั่วโมงแล้วเนอะลุงเนอะอีล้ำเหลือลุง <laughs> มากินแล้วบอกลุง <laughs> น้องมะลิบอกว่า อันแม่แกะแล้วเราเอาไปเอาบอกว่ากลัวลุงแกะบ่ได้
ตอนนี้ลุงพากูยังปัดเต้าแล้วนะครับ
<laughs> เริ่ม มาเดี๋ยวนี้ลุงลุงเริ่มจะโมโหแล้วนะเจ้าบ่มีเจ้าทุเรียน ลุง ลุงถ้าอยากลุงก็กินก่อนก็ได้นะลุง ลุงให้อย่าล้มมาดีแล้วเจ้าตอนนี้นะเจ้าเนาะสงสัยอย่าแล้วแฟะแล้วแฟนแล้วโอ้มาแล้วแต่นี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 ่อ๋อ ไอ้เจ้าปอกล็อกเนี่ยลุง เป็นดีน่าฮักกันนะลุงอ่ะเอาลุงลุงลุงอ่ะกว้างๆ อันนั้นลุงตีกว้างๆเออนั่นนั่นน่ะเออแล้วเอา
อืม
อ่าแล้วก็เอาออก อันนี้ยังแควนน้อยกันลุง มันพอเละอันนี้
อืมมันก็ยังเละๆอยู่
ฮะ
ขนาดเนี้ย
อันนี้หมอนมัน โอ้ย เหมาะเลยนี่ โอ้สวยสวยสวยที่ FC ดูเนี่ย
อืมอืม
เหมาะขนาดเลยลุงอ๋อ กว่าจะได้กินนะลุงแน่แต่ตุกเป็นยากเนาะปลูกก็ยากนะทุเรียนนี่นะแถวบ้านเฮานี่นะ
เนาะ โอ้อันนี้งาม
อืม ก้าหมอนนี้ เอาจอกสุดยอดเลยลุง ต่อเหมาะขนาดนี้